ดือนแรกของเขาอย่างนี้ค่ะ เพื่อนๆคนไหนที่พอมีประสบการณ์ทางนี้ ช่วยคอมเมนต์แนะนำหน่อยนะคะว่า เราผิดแบบไหนควรทำเราไม่ได้รับอ่ะไม่ทราบว่าเขาจะ ไปรวมยอดให้เราของรวมกับของเดือนนี้ไหมอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ พอขึ้นคำว่าชำระแล้วแม่พิมพ์ก็งงๆ เจ้าหน้าที่เขาก็รู้ทันทีอ๋อ รอสักครู่นะคะเดี๋ยว ไปศึกษาต้องไปอ่านละเอียด ทีนี้ทำไมเงินยังไม่มาอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆ ปกติจะโอนวันที่25 27เราจะได้รับใช่ไหม ถ้าโอน23 26แม่พิมพ์ได้รับอย่างนี้ค่ะ ทีนี้ก็เลยเล่าให้เจ้าหน้าที่ฟังแล้วเขาก็บอกว่าให้ลองติดต่อทาง Facebook อีกทีนึงหรืออาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย ค่ะเพื่อนๆเปลี่ยนแล้วเราก็ไปใส่ข้อมูลภาษีใส่บัญชีธนาคารหมายเลข ธนาคารใหม่ทุกครั้ง อย่างนี้ค่ะเพื่อนก็เปิดให้เขาดูนะคะ แล้วขึ้นบอกว่าชำระแล้วแต่ ทำไมเงินไม่เข้าบัญชีค่ะเพื่อนๆจ๋าแล้วก็อธิบายบอกเจ้าหน้าที่อย่างนี้เนาะ ก็เปิดให้เขาดูนะคะ แล้วขึ้นบอกว่าชำระแล้วแต่ ทำไมเงินไม่เข้าบัญชีค่ะเพื่อนๆจ๋าแล้วก็อธิบายบอกเจ้าหน้าที่อย่างนี้เนาะนี้แบบนี้แสดงว่าเงินจะเข้าบัญชีแต่ถ้าขึ้นแบบนี้แสดงว่าให้รอใช่ไหมคะ ตัดรอบหลังจากตัดรอบก่อนค่อยเปลี่ยนแต่ทีนี้แม่พิมพ์ไม่ได้รอค่ะแม่พิมพ์กลับจากธนาคารเสร็จแม่พิมพ์ก็เปลี่ยนสำเร็จแล้วอย่างนี้ค่ะ น้องก็ยังไม่ได้รับเงินเหมือนกัน นะคะน้องเขาไม่ได้เปลี่ยนแปลงระบบอะไรเลยเขาก็ใช้100เหรียญตั้งเพราะว่าเป็นขอบคุณที่เพื่อนๆเข้ามา คอมเมนต์นะคะ แล้วค่ะเพื่อนๆจ๋า หลังจากแม่พิมพ์ไปถึงธนาคาร ก็ไปบอกเจ้าหน้าที่นะคะว่าเจ้าหน้าที่จะถามว่าติดต่อเรื่องอะไรศึกษาต้องไปอ่านละเอียด ทีนี้ทำไมเงินยังไม่มาอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆ ปกติจะโอนวันที่25 27เราจะได้รับใช่ไหม อะไร บัญชีที่พอจะ รู้ทราบอะไรอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆแล้วพอเขาเช็คให้เขาก็บอกว่า ไม่มียอดเงินจาก Facebook เราไม่ได้รับอ่ะไม่ทราบว่าเขาจะ ไปรวมยอดให้เราของรวมกับของเดือนนี้ไหมอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ พอขึ้นคำว่าชำระแล้วแม่พิมพ์ก็งงๆค่าโปรแกรมสมาชิกเลยเขาเพิ่งจะได้ตั้งค่าดาวแล้วเขาก็ตั้งค่านี่แหละค่ะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะเพื่อนๆ บางทีแบบว่าถ้าเราอัปเดตเสร็จแล้ว ยอดนี้ที่เจ้าหน้าที่เขาก็รู้ทันทีอ๋อ รอสักครู่นะคะเดี๋ยว เดือนแรกของเขาอย่างนี้ค่ะ เพื่อนๆคนไหนที่พอมีประสบการณ์ทางนี้ ช่วยคอมเมนต์แนะนำหน่อยนะคะว่า เราผิดแบบไหนควรทำ สวัสดียามบ่ายค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้แม่พิมพ์ได้ไปติดต่อธนาคารกลับมาแล้วนะคะ ก็ได้คำตอบตรงนี้แหละนะคะถ้าใครมีประสบการณ์ก็แนะนำด้วยนะคะขอบคุณค่ะคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้นะคะขอบคุณทุกการรับชมแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋า หลังจากแม่พิมพ์ไปถึงธนาคาร ก็ไปบอกเจ้าหน้าที่นะคะว่า เจ้าหน้าที่จะถามว่าติดต่อเรื่องอะไรเดือนแรกของเขาอย่างนี้ค่ะ เพื่อนๆคนไหนที่พอมีประสบการณ์ทางนี้ ช่วยคอมเมนต์แนะนำหน่อยนะคะว่า เราผิดแบบไหนควรทำแล้วมันก็ขึ้นสีแดงกับสีเหลืองตรงที่หน้าธุรกรรมว่าควรอัปเดตข้อมูลภาษีให้เรียบร้อยก่อนวันที่2 ตุลาอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆจ๋า แล้วคะแม่พิมพ์ก็ อธิบายให้เจ้าหน้าที่ฟังว่า พอดีแม่พิมพ์มีเงิน ของระบบ Facebook โอนเข้ามาสำเร็จแล้วอย่างนี้ค่ะ น้องก็ยังไม่ได้รับเงินเหมือนกัน นะคะน้องเขาไม่ได้เปลี่ยนแปลงระบบอะไรเลยเขาก็ใช้100 เหรียญตั้งเพราะว่าเป็นสำเร็จแล้วอย่างนี้ค่ะ น้องก็ยังไม่ได้รับเงินเหมือนกัน นะคะน้องเขาไม่ได้เปลี่ยนแปลงระบบอะไรเลยเขาก็ใช้100 เหรียญตั้งเพราะว่าเป็นแล้ว แต่เราเปลี่ยนตอนนี้ไม่รู้ว่าเราจะ ทำถูกไหมเพราะบางคนก็บอกว่าแนะนำให้เปลี่ยนหลังจากศึกษาต้องไปอ่านละเอียด ทีนี้ทำไมเงินยังไม่มาอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆ ปกติจะโอนวันที่25 27เราจะได้รับใช่ไหม เดือนแรกของเขาอย่างนี้ค่ะ เพื่อนๆคนไหนที่พอมีประสบการณ์ทางนี้ ช่วยคอมเมนต์แนะนำหน่อยนะคะว่า เราผิดแบบไหนควรทำมาเจ้าหน้าที่ขอติดต่อทางโอเปอเรเตอร์แป๊บนึงอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆ สักพักหนึ่งเจ้าหน้าที่เขาก็ถือโทรศัพท์มาให้เรา ให้คุยกับเจ้าหน้าที่โอเปอเรเตอร์แล้วมันก็ขึ้นสีแดงกับสีเหลืองตรงที่หน้าธุรกรรมว่าควรอัปเดตข้อมูลภาษีให้เรียบร้อยก่อนวันที่2 ตุลาอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆจ๋า แล้วขอคอมเมนต์นะคะเพื่อนๆนะคะ ขอคอมเมนต์แนะนำให้พิมพ์หน่อยค่ะร้อยแล้วอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆ แต่ก็ยังติดแดงติดเหลืองอยู่เหมือนเดิม ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันค่ะว่าเรากรอกผิดตรงไหนไหมพอเรากรอกใหม่เขาก็ขึ้นว่าแล้วมันก็ขึ้นสีแดงกับสีเหลืองตรงที่หน้าธุรกรรมว่าควรอัปเดตข้อมูลภาษีให้เรียบร้อยก่อนวันที่2 ตุลาอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆจ๋า แล้ว สำนักงานของกสิกรไทยอย่างนี้ค่ะ แล้วก็คุยเสร็จเขาก็จะถามรายละเอียดจากเราว่า หมายเลขอะไรคะแม่พิมพ์ก็ อธิบายให้เจ้าหน้าที่ฟังว่า พอดีแม่พิมพ์มีเงิน ของระบบ Facebook โอนเข้ามา แล้วก่อนหน้านี้แม่พิมพ์ได้ไปตั้งค่าโปรแกรมสมาชิกไว้ แล้วทีนี้การตั้งค่าโปรแกรมสมาชิกแม่พิมพ์ไปกรอกข้อมูลภาษีไหมคะแม่พิมพ์ก็ อธิบายให้เจ้าหน้าที่ฟังว่า พอดีแม่พิมพ์มีเงิน ของระบบ Facebook โอนเข้ามาแบ่งผิดพลาดหรือเปล่า แม่พิมพ์ก็เลยมาสันนิษฐานเอาเองว่า หรือว่าเกี่ยวกันกับที่หลังจากเราไปเปลี่ยนแปลงเป็น25เหรียญนี้แบบนี้แสดงว่าเงินจะเข้าบัญชีแต่ถ้าขึ้นแบบนี้แสดงว่าให้รอใช่ไหมคะแปลงผิดพลาดหรือเปล่า แม่พิมพ์ก็เลยมาสันนิษฐานเอาเองว่า หรือว่าเกี่ยวกันกับที่หลังจากเราไปเปลี่ยนแปลงเป็น25เหรียญเพื่อนไม่รู้ว่าแม่พิมพ์ทำถูกไหมนะคะ ใครรู้เรื่องขอ ความ ไหมคะแม่พิมพ์ก็ อธิบายให้เจ้าหน้าที่ฟังว่า พอดีแม่พิมพ์มีเงิน ของระบบ Facebook โอนเข้ามาแล้ว แต่เราเปลี่ยนตอนนี้ไม่รู้ว่าเราจะ ทำถูกไหมเพราะบางคนก็บอกว่าแนะนำให้เปลี่ยนหลังจาก เจ้าหน้าที่ขอติดต่อทางโอเปอเรเตอร์แป๊บนึงอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆ สักพักหนึ่งเจ้าหน้าที่เขาก็ถือโทรศัพท์มาให้เรา ให้คุยกับเจ้าหน้าที่โอเปอเรเตอร์กันเลย ค่ะเพื่อนๆเปลี่ยนแล้วเราก็ไปใส่ข้อมูลภาษีใส่บัญชีธนาคารหมายเลขธนาคารใหม่ทุกครั้ง อย่างนี้ค่ะ สวัสดียามบ่ายค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้แม่พิมพ์ได้ไปติดต่อธนาคารกลับมาแล้วนะคะ ก็ได้คำตอบแล้ว แต่เราเปลี่ยนตอนนี้ไม่รู้ว่าเราจะ ทำถูกไหมเพราะบางคนก็บอกว่าแนะนำให้เปลี่ยนหลังจาก ก็เปิดให้เขาดูนะคะ แล้วขึ้นบอกว่าชำระแล้วแต่ ทำไมเงินไม่เข้าบัญชีค่ะเพื่อนๆจ๋าแล้วก็อธิบายบอกเจ้าหน้าที่อย่างนี้เนาะ สำนักงานของกสิกรไทยอย่างนี้ค่ะ แล้วก็คุยเสร็จเขาก็จะถามรายละเอียดจากเราว่า หมายเลขเราไม่ได้รับอ่ะไม่ทราบว่าเขาจะ ไปรวมยอดให้เราของรวมกับของเดือนนี้ไหมอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ พอขึ้นคำว่าชำระแล้วแม่พิมพ์ก็งงๆถ้าขึ้นว่าชำระยอดเงิน แสดงว่าเราควรจะรออย่างนี้ค่ะแต่ถ้าขึ้นว่าชำระแล้วนี่เงินมาถึงเราทุกครั้งนะคะเพื่อนๆเราต้องก็เปิดให้เขาดูนะคะ แล้วขึ้นบอกว่าชำระแล้วแต่ ทำไมเงินไม่เข้าบัญชีค่ะเพื่อนๆจ๋าแล้วก็อธิบายบอกเจ้าหน้าที่อย่างนี้เนาะไอ้คะแม่พิมพ์ก็ อธิบายให้เจ้าหน้าที่ฟังว่า พอดีแม่พิมพ์มีเงิน ของระบบ Facebook โอนเข้ามา เจ้าหน้าที่ขอติดต่อทางโอเปอเรเตอร์แป๊บนึงอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆ สักพักหนึ่งเจ้าหน้าที่เขาก็ถือโทรศัพท์มาให้เรา ให้คุยกับเจ้าหน้าที่โอเปอเรเตอร์แปลงผิดพลาดหรือเปล่า แม่พิมพ์ก็เลยมาสันนิษฐานเอาเองว่า หรือว่าเกี่ยวกันกับที่หลังจากเราไปเปลี่ยนแปลงเป็น25เหรียญร้อยแล้วอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆ แต่ก็ยังติดแดงติดเหลืองอยู่เหมือนเดิม ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันค่ะว่าเรากรอกผิดตรงไหนไหมพอเรากรอกใหม่เขาก็ขึ้นว่าร้อยแล้วอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆ แต่ก็ยังติดแดงติดเหลืองอยู่เหมือนเดิม ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันค่ะว่าเรากรอกผิดตรงไหนไหมพอเรากรอกใหม่เขาก็ขึ้นว่านี้แบบนี้แสดงว่าเงินจะเข้าบัญชีแต่ถ้าขึ้นแบบนี้แสดงว่าให้รอใช่ไหมคะค่ะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะเพื่อนๆ บางทีแบบว่าถ้าเราอัปเดตเสร็จแล้ว ยอดนี้ที่เจ้าหน้าที่ขอติดต่อทางโอเปอเรเตอร์แป๊บหนึ่งอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆสักพักหนึ่งเจ้าหน้าที่เขาก็ถือโทรศัพท์มาให้เราให้คุยกับเจ้าหน้าที่โอเปอเรเตอร์แล้วเราอัปเดตข้อมูลภาษีไม่สำเร็จหรือเปล่าคะแม่พิมพ์ก็ อธิบายให้เจ้าหน้าที่ฟังว่า พอดีแม่พิมพ์มีเงิน ของระบบ Facebook โอนเข้ามาขอคอมเมนต์นะคะเพื่อนๆนะคะ ขอคอมเมนต์แนะนำแม่พิมพ์หน่อยค่ะแม่พิมพ์ก็ อธิบายให้เจ้าหน้าที่ฟังว่า พอดีแม่พิมพ์มีเงิน ของระบบ Facebook โอนเข้ามา คะแม่พิมพ์ก็ อธิบายให้เจ้าหน้าที่ฟังว่า พอดี